เรื่องย่อละคร หุบพญาเสือ ตอนที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ความเดิมตอนที่แล้ว เสือไพร ยอด และไพลิน ได้เข้าบุกปล้นบ้านปลัดชั่ว ลิ่วล้อพ่อเลี้ยงบัญชา ในขณะที่จอมโจรแพรแดงก็กลับออกมาอาละวาดอีกครั้ง ทำให้ยอดระเบิดความแค้นออกมา จึงทำให้ไพลินเริ่มสงสัยว่ายอดมีความแค้นอะไรกับจอมโจรแพรแดงกันแน่ ต่อมาเสือไพรบาดเจ็บหนักจากแรงระเบิด ส่วนไพลินมะลิก็พลาดท่าถูกกลุ่มพ่อเลี้ยงบัญชาจับตัวได้ ด้านเสือเหมจึงอาสาช่วยเสือไพร แต่ก็ไม่มีใครในชุมโจรไว้ใจเสือเหมเลย โดยเฉพาะยอด ขณะที่ชุมโจรเสือไพรแตก เพราะพ่อเลี้ยงบัญชาพาคนมาบุกถล่ม แต่ตาบุญซึ่งเป็นตาของมะลิได้ช่วยเสือไพรเอาไว้ได้ ทางด้านนักรบผาก็เข้าใจผิด จึงต่อสู้กับเสือไพร ต่อมายอดช่วยปลดวิญญาณผีออกจากตัวไพลิน จนได้พบกับเสือไพรและมะลิอีกครั้ง ต่อมาเสือไพร มะลิ และผาได้เดินทางมาพบกับพ่อเฒ่าคำอิน เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเสือไพร ส่วนยอดและไพลินถูกกลุ่มเขี้ยวจับตัวได้ และถูกกดดันให้พาไปเอาโฉนดที่ดิน ทางด้านกิ่งแก้วก็กลับทำดีและเอาใจยอดจนออกนอกหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมความสนุกของละคร หุบพญาเสือ ได้ทุกคืนวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ